สวัสดีครับ ผมนาย Sittiporn Umwong ครับเลขที่ แปดสิบแปด section สามสองห้าหนึ่ง วิชา Consumer Behavior ครับ วันนี้เราจะมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง Personality บทที่ สี่ นะครับ จะแบ่งเป็น หนึ่ง ทฤษฎีวิเคราะห์ของซิกมันฟรอยด์ก็มี id ego super ego ครับผม แล้วก็ทฤษฎีบุคลิกภาพตามค่านิยมพื้นฐานก็จะมี หก อัน ก็คือกลุ่มประหยัดนิยม ทฤษฎีนิยม สุนทรียนิยม อิงสังคม อำนาจนิยม ศาสนานิยมครับ แล้วก็ต่อมาการแข่งการแบ่งบุคลิกภาพผู้บริโภคตามการรับผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ ก็มี กลุ่มนวกรนำสมัยทันทันสมัยตามสมัยแล้วก็ล้าสมัยครับ ต่อมาคือการแบ่งบุคลิกภาพตามแนวคิดของคาร์ลจุงนะครับ ก็คือ หนึ่ง ก็คือกลุ่มเก็บตัว สอง กับเปิดเผยตัว ต่อมาก็องค์ประกอบภาพลักษณ์ของตัวเองครับ ก็จะมีตัวตนที่แท้จริง ตัวตนที่ตนเองมอง แล้วก็ตัวตนที่คนอื่นมอง แล้วก็ตัวตนในอุดมคติ แล้วก็ไลฟ์สไตล์ครับ ก็คือ เอ ไอ โอ ครับ A ก็คือ activity ครับ I ก็คือ interest O ก็คือ opinion ครับ แล้วก็มีกระบวนการด้านข้อมูลก็คือการแสดงตัวของสิ่งกระตุ้น ก็ไปถึงการรับสัมผัส แล้วก็ไปการใส่ใจ แล้วก็การให้ความหมาย การให้ความหมายแล้วก็มาต่อที่การเก็บจำทรงจำระลึกได้ แล้วก็สุดท้ายก็คือใช้ประโยชน์นะครับ สุดท้ายก็คือบุคลิกภาพตามลักษณะของความสัมพันธ์กับสังคมตามแนวคิดของคาเรนฮอนนี่ครับ ก็คือมี สาม อันก็คือกลุ่มตามสังคม กลุ่มต้านสังคม แล้วก็กลุ่มแยกจากสังคมครับ ก็มีแค่นี้ครับ